สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักมาพี่น้อง นี่ว่าเพชรกะทิมา ค้างหม้อลงไป คั่วเครื่องในไก่สมุนไพรนะพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง อันนี้เขาทำการพักมาเรียบร้อยอันนี้เขาก็ ตำมาเรียบร้อยเครื่องเครื่องเทศก่อนก็มี หัวจิงไข่ใบมะกรูดพริกแห้งพริกดิบผสมกันตะไคร้นะพี่น้องเด้อ หัวไก่ใส่ตะไคร้นะพี่น้อง อันดับแรก จุดแก๊สก่อน ทำบนบ้านเพราะว่า ข้างล่างทำไม่ได้พี่น้องโอ้ย ลมแรง นะครับ อันนี้ต้นหอมคอยกเอาก็ช่วงหัวมันขวดใส่กันไปเลยเด้อ หอม ลงไปเลยพี่น้องครับ น้ำอย่างเปล่า ที่แรกขั้นใส่น้ำเพราะว่า ขวดมันเข่าเข้าอันนี้ก่อน เดี๋ยวมันต้องใส่น้ำมันมีน้ำของมันอยู่ เดี๋ยวเขาไปล้างไปยังมานะ มาต้องจีไอเขาใส่น้ำเลย เตรียมมา คั่วไก่อันนี้คั่วเครื่องในสมุนไพรพี่น้อง เอาไปกัน ตำใบมะกรูด ตะไคร้กระเทียมพริกแห้งพริกดิบพี่น้อง หอม คั่วมันเข้ากันกัน จนมันแห้งหมดแล้ว อันนี้ก็ปลาร้าปลาเอก ใส่เข้าไปน้ำ เล็กน้อย หอม ตรงนี้มันยังบ่ร่มพี่น้อง หอม มีรสดีข่อยหมดว่าใส่ก็ได้ ขนอมีอยู่ใส่ขนอแห้งก็ได้ อืม อืมใช่ เออ ได้คือกันหมดพี่น้อง มันซอยปรุงรสเทื่อนนั่นแหละ อืม เอาใส่ แบบเป็นน้ำซุปน้ำหยังก็ใส่นี่ก็ไปเลยได้คือกัน รสดีก็หมด นี่ก็ ถังขยะมานี่ ไว้นี่ก่อน ล้าง ข้างนอกมันแตกได้ก่อน ช่วยปรุงรสให้อร่อย โอ้หอมเลยพี่น้อง หอมขนาด แก๊สมันท่านใจดีเนาะ แกงนัวไป ลูกสาวคอยร้อยไปเลยไปเงี้ยหน่อยเมื่อไปเครื่องนึง ขีดกุ้งขาเลย ส่วนผักเราก็ ถ้าไม่มีกะเพราเราก็ใส่หัวละพาได้พี่น้องหัวละพาก็เก็บจากสวนเราเองพี่น้องครับ เก็บจากสวนเราเองเอาแค่หอม อันนี้ก็มีหอมป้อมต้นหอมครับ โอ้น้ำที่แห้งหมดแล้วพี่น้อง สูตรเปล่าเผ็ด แป้งนัวเราใส่ไปเลยครับ เอาจังไง มานี่ แล้วก็ ปลา น้ำปลา ทำนี่คนเดียวเค็ม ไปเลย ได้ประเดี๋ยวได้เราเด้ โอ้ไปนี่ไม่น่าหรอที่นี่ ปลา โอเค หอม เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวให้มันบกลงก่อน เอ้ยหอมหอมเลยพี่น้องเลย คั่วเครื่องในไก่สมุนไพร คราวนี้ก็ผ่านไปสักครึ่งชั่วโมง ก็แห้งแล้ว เราก็จะใส่ ผักเข้าไปพี่น้อง ต้นหอมหอมป้อมหัวละพา ส่วนลูกไข่เขาก็เก็บ คนอะไรเนี่ยโอ้ยหอมขนาดเลย แถมแห้งพี่น้อง โอ้ย หอมขนาดเลย น้ำน้อยพี่น้องมันแห้ง อืม แต่ว่าเขาจะอบผักให้มันสุกน้อย อืม อ่าแซ่บเลยพี่น้องเลย ประมาณตอนพักลงใหม่ๆพี่น้องเลย ติ้มดูพี่น้องแบบนี้ ประมาณตอนพักลงใหม่ๆ อืมหอมมะละพร้าวให้ อืมพี่น้องแซ่บดีเนี่ย นี่นะ ยอด เอาเสิร์ฟมาเลยครับพี่น้องมา
จัดเลย
สวยจังเลยลูกเอา วันนี้เพิ่นหยุดมาเนี่ย เอาเอาเอา อาปาก ปากเนาะ อ่า อืม มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ขอกินมือใส่หรอก อืมอืมเอาผ่อนน้องใหม่
อืม
อืม มันเป็นหัวแซ่บ อืม อืม มาบ้าปลูกเอง อะไร ขอโทษด้วยพี่น้องขับบ่อยเบิ่งกะให้ควรคอยบ่ได้เห็นหยังอะนะ เนี่ยมันปวดหัว เอาไปมามาปวดหัวมัน นอนพักผ่อน
สวยจัดเลย
อืม
สวยจัดเลย
สวยจังเลยลูก พอรับผิดชอบ อันที่เดียนเพิ่นเหมือนกันเพิ่นว่าสบาย ผมนอนสักพักนึงมีแห้งมันกันมา เห็นหยังก็พี่ <coughs> ข่อยเศร้ามีแห้งจะน้อยแล้วข่อยได้มีเสมอกับพี่น้องเพิ่นละ มาเฮานั่น ของพ่อนี่เผ็ดๆเลย อืม อืมได้ข้างนอกอะครับเนี่ย เอ้า ทำยังไงเรามาได้ อืม อืม เก่งจังเลย นี่พอกินเองไข่ขาว อืม ไข่ขาวออกเลยอืมอืม อืม เพิ่นอยากกินบอกพ่อเลยพ่อเลยว่าเอ้า พ่อเย็นแล้วกินพ่อให้กันนะกินพร้อมกันทันหรอก เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินข้าวพ่อก็เลยว่าเอ้าพ่อเลยขัวไก่กินน้ำ มาลูก อืม อืม อร่อยจังเลย อืมหอมพอจ้ะ อืม รู้ว่าแซ่บเลยน้องไม่พอเลย กินลูก ว่าที่แล้วยังไงยังยังกันเนี่ย เราปิดประตูหมดเลยปิดประตูหน้าต่างร่มพวกเขา ร้อนแบบนี้ อืมเก่งมาก อืม ความมันยังไง คั่วไก่สมุนไพร แต่นี่คั่วเครื่องในสมุนไพร นะไหม อ่า อ่าอืมอร่อย อืม พริกไทยขาวนิดเดียวก็ได้ อันนี้มันเอาแง่ออกมา ว่าแง่ออกเลย อยากกินผักนี่นะ อืม
ไม่โค
อื ม
จีน้
อยากกินน้ำกินน้ำยิ้มเลยเนี่ยเอาเอาลูกฮะ ไปไว้อ่า ว่ากับห้อนไอ้เงี้ยออกเงี้ยหน่อยเงี้ยยัง โอ้กินหลายคำอ่ะ อืม เก่งมาก ไม่ยิ้มแล้ว มันดีอะไรพี่น้อง
ำ
อืม
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
อืม
เฮ็ด
เผ็ดอะไร อืม ไม่มีพริกเลย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
ไป
ยิ้มแล้วพี่น้องโอเคครับตอนนี้ได้ก่อนครับ